พันก้อน ต้นทุนที่นี่ที่ผมใช้อะเฉพาะอาหารอย่างเดียวสี่ร้อยบาทเอง แค่นี้ครับ สามารถถ้าไม่นับเรื่องเรื่องราคาลำนะเพราะลำเราไปกำหนดไม่ได้ แต่อาหารตัวอื่นเราใช้แค่นี้จริงๆครับแล้ว
เอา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 ไว้บ่ายดีกว่ามั้งไว้บ่าย
ครับครับ
ครับ เพราะเพราะเพราะครูบอลก็จะสอนช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ายจะไม่มีอะไรพูด เดี๋ยวบ่ายเดี๋ยวบ่ายไม่มีอะไรสอน ครับบอยต่อเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อมงคลคำไรนะครับชื่อชื่อเล่นชื่อบอยครับวันนี้มาช่วยสอนเรื่องโซนออฟนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้เรียนกันพรุ่งนี้นะครับ
บอยรุ่นไหนบอย
รุ่น ที เค บี สี่สาม ถั่งเช่า สิบเอ็ด แล้วก็
ไอ้เหี้ย
เนื้อเยื่อพืชรุ่น สี่ ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวรรณภายกหินนะคะเอ่อมาเป็นทีมงานช่วยสอนอาจารย์สอนนะคะ ก็เรียนเอ่อเรียน ที เค บี รุ่น สี่สิบสาม ถั่งเช่ารุ่น สิบเอ็ด แล้วก็แปรรูปรุ่น ยี่สิบสอง ค่ะ ก็ขอ ต้อนรับทุกท่านนะคะที่มาเรียนในวันนี้ รับรองว่ากลับไปทุกท่านได้อาชีพหรือความรู้เต็มแน่นอนค่ะ
ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับ คุณยานเดชคนไหนเอ่ย เชิญครับ พอดีทักผมมาเรื่องเรื่องเรื่องแบบฟอร์มว่าผิดนะครับผมก็เลยมีของ มอบให้นิดนึงนะครับเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยอัดเม็ดซึ่งจะนำมาสอนในคอร์ส ปุ๋ยอินทรีย์นะครับก็ขอมอบให้เป็น รางวัลที่ได้ได้ช่วยกันปรับปรุงแก้ไขครับขอบคุณครับ จริงๆก็ชื่อคล้ายๆผมนะครับนี่ณเดชน์ผมณหนุ่ม โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตให้แนะนำตัวเองนิดนึงนะครับ นะครับช่วยแต่ละคนนะครับ มันจะมีเกมอยู่เกมหนึ่งนะครับซึ่งทุกคนจะต้องปิด ปิดชื่อแล้วจะถามเพื่อนๆว่าคนนี้คนนี้ชื่ออะไร นะครับเพราะฉะนั้นจำให้ดีนะครับถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวจะมีออกมาเต้นไก่ย่าง ไก่ย่างถูกเผา นะครับเชิญครับเชิญ
สวัสดีครับผมชื่อ
ลุกลุกลุกครับลุก
สวัสดีครับผมชื่อชำนาญมูซาชื่อเล่นชื่อเอกครับ
เปิดเปิด เปิด เปิดเปิดไมค์นิดนึงครับ
ครับผมชื่อชำนาญมูซาชื่อเล่นชื่อเอกครับ
มามาจากไหนครับ
มาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ทำทำอะไรอยู่ครับทำอะไรอยู่
ทำอาชีพเกษตรครับ
เกษตรเดี๋ยวไม่ได้ตอบเดี๋ยวไม่ได้ถามต่อเลยว่าเกษตรอะไร อ่ะเชิญเชิญครับเชิญ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนิชการขำมลังนะคะ ชื่อเล่นชื่อก๊อฟค่ะ ตอนนี้ว่างงานนะคะ ไม่ได้มีอาชีพค่ะ ก็มาลงเรียนคอร์สนี้เพื่อที่จะไปศึกษาต่อ เพื่อทำใบประกอบอาชีพนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออลิสาโตดีนะคะ ชื่ออะไร เอ่อ ว่างงานเหมือนกันค่ะ
กี่คอร์สละ
สี่คอร์สค่ะ
กี่คอร์ส
แต่จำไม่ได้ว่าคอร์ส ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อลินยรัตน์ธนสินวรวิทย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อกระต่าย เอ่อ มาเรียนที่นี่เป็นคอร์สที่สองค่ะ คอร์สแรกเพาะเนื้อเยื่อรุ่นรุ่นเจ็ดนะถ้าจำไม่ผิด <laughs> เอ่อขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แล้วก็ทำงานอยู่บริษัทเอกชนค่ะ แต่ที่มาเรียนอยากเอาความรู้ไปต่อยอด แล้วก็อยากไปอ่าทดลองทำฟาร์มเพาะเห็ดเพราะยังไม่เคยทำเกี่ยวกับอาชีพเกษตรเลย ก็เลยมาเรียนรู้เพิ่มเติมค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อยานเดชนะครับ ชื่อเล่นชื่อหญิงนะครับ ผมเป็น ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องน้ำยาทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เป็นวิทยากรบรรยาย เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจด้วยครับ
สวัสดีครับผมต้นนะครับกิติกิติรัตน์นะครับมาจาก
เสียงเงียบหาย
สวัสดีครับผมต้นนะครับกิติกิติรัตน์นะครับมาจากขอนแก่นนะครับตอนนี้อาชีพก็เพิ่งลาออกจากงานประจำครับจะมาทำเห็ดแล้วก็อยู่อาศัยอยู่ที่ อุดรครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับชื่อมานพเสนาพิทักษ์นะครับชื่อเล่นชื่อเอกตอนนี้ก็เอ่อทำเกษตรอยู่ครับเลี้ยงดูตัวเองครับผม อยู่น่าจะ
สวัสดีค่ะวรรณภาสมวงศ์ค่ะเมย์ค่ะอ่าทำงานอยู่ที่มมหิดลค่ะก็อยากได้ความรู้เพิ่มเติมเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อสายฝนพอสูงเนิน ชื่อเล่นชื่อฝนทิพย์ค่ะ แล้วก็เป็นเกษตรกรประกอบประกอบอาชีพเกษตรกรอยู่ที่อ่ามาจากที่โคราชนะคะ
ทะลุทะลุออกมาตรงนั้นเพราะเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะได้จำได้ว่านั่งตรงไหน ทะลุออกมาเลยเดี๋ยวเพื่อนจำไม่ได้
สวัสดีค่ะ ชื่ออิงนะคะ มาจากโคราชค่ะ
ลุกลุกลุกนิดนึงครับลุกนิดนึง
ชื่ออิงนะคะ มาจากโคราชค่ะ ทำธุรกิจส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวกับการเกษตรเลยค่ะ พอดีรู้จัก เอ่อลิงก์นี้เสียดายมากเลยที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ว่าผ่านมาสี่ปี รู้สึกเสียดายโอกาสในชีวิตมากเลยที่ไม่เคยรู้จักโครงการนี้เลยค่ะ พอดีว่าไปไปอบรมกัญชาของอาจารย์เดชาศิริพัฒน์ที่สุพรรณบุรี แล้วในลิงก์กลุ่มก็ส่งมาให้ก็ได้ได้รู้จัก รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากเลยที่รู้จักที่นี่ค่ะ เอ่อมาเรียนรู้หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณค่ะ
เปิดแมสนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมชื่อไผ่นรินทร์ผาสุขครับชื่อเล่นชื่อไผ่นะครับอ่ามาจากกรุงเทพมหานครทำงานเป็นบริษัทเอกชนนะครับเกี่ยวกับด้านอ่าซ่อมบำรุงเครื่องจักร อุตสาหกรรมอยู่ครับพอดีผมอยากได้ความรู้เสริมด้านเรื่องการเกษตรสนใจอยู่แล้วครับแต่ว่า หาที่อบรมยังไม่ค่อยถูกใจพอเจอที่นี่ก็เลย เลือกมาเล็งมาหลายปีแล้วครับแต่ติดโควิดก็เลยต้องพักช่วงพอมาเปิดช่วงปีนี้ก็เลย ขอโอกาสเสริมตัวเองตรงนี้นิดนึงครับขอบคุณครับชื่อเล่นชื่อแกะนะครับเอ้ยโทษทีชื่อไผ่นะครับ มันมีสองมีสองชื่อขอโทษ เออจำชื่อตัวเองไม่ได้แล้ว
สวัสดีครับผมพันพิสิทธิ์ทองยุทธนะครับ รับราชการทหารเรือครับอยู่สนามบินอู่ตะเภาครับ สนใจเรื่องเห็ดเป็นการเรียนรู้ครับ